สวัสดีนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ Channel เฮียเบิ้ลแน็คโดรนนะครับผมนะฮะก็ตอนนี้ก็เป็น EP ที่ 2 แล้วนะครับผมจะมาทำเรื่อง การ คาลิเบต ปั๊มน้ำ คาลิเบตโฟวาลนะครับผมการสอบเทียบ ปั๊มน้ำกับโฟวาลนะครับผมมีความสำคัญอีกคือที่ตอนที่ เราจะต้องการรู้ว่าน้ำในแท้งมันเหลือเท่าไหร่นี่ครับมีความสำคัญนะครับ ต่อนักบินโดรนนะครับจะได้รู้ว่า เฮ้ยมันเหลือน้ำ ในแท้ง6 ลิตรเราจะไปต่อ มันจะหมด ตรงไหนหรืออะไรอย่างนี้นะครับผมนะฮะแต่ถ้าการสอบเทียบแล้วมันคาดเคลื่อนเยอะนักบินต้องมาทำการสอบเทียบ โฟวาลนะครับผมหรือว่าโฟวาลค้างโฟวาลเสียเปลี่ยนโฟวาลใหม่ก็ต้องมาสอบเทียบ โฟวาลใหม่นะครับผมหรือว่า เปลี่ยนปั๊มน้ำคุณก็ต้องมา calibrate ปั๊มน้ำใหม่นะครับผมนะฮะเพื่อให้เครื่องมันจดจำค่านี้ไว้นะครับผมนะฮะเอ้าเดี๋ยวจะมาสอนวิธีการสอบเทียบ โฟวาลก่อนเนาะครับผมนะฮะเอ้าก็เข้ามาที่เหมือนเดิมครับ นะฮะเข้ามาที่ หน้าหลักนะครับผมไปที่คำว่าตั้งค่าโดรนนะครับผม ไปที่ไหนดี ไปที่ ปั๊มน้ำถูกไหมไปคำว่าตัวปั๊มน้ำนะครับคำว่าปั๊มน้ำ ปั๊มน้ำ ปั๊มน้ำนี่ระบบปั๊มน้ำอ้าวกระเด้งขึ้นกระเด้งลงอยู่เนี้ยนะ นี่นะครับระบบปั๊มน้ำอยู่ด้านล่างนี้นะครับกดเข้าไปนะครับผมน้ำในแท้งปริมาณกี่ลิตรตอนนี้เราจะคาลิเบตอยู่ที่10 ลิตรนะครับผมเราก็ใส่ไป10 ลิตร นะครับผมถัดไป อันนี้ไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรมันนะครับผมอ้าวพนักงานใส่ปั๊มน้ำใส่น้ำเข้าไปในแท้งครับผม10 ลิตรนะครับผม โอเคนะครับ10 ลิตร นะครับก็มี หาที่ตั้งตรงๆนะครับผมแล้วก็ดูปริมาณน้ำนะครับผมให้ได้10 ลิตรนะครับ โอเคได้ นะครับผมนะฮะก็มา ทำการ กดต่อนะครับ เสร็จสิ้น นะครับผม แล้วก็ทำการตั้งค่า ใช่ไหมครับ โอ้ย calibrate เซนเซอร์น้ำ calibrate ปั๊มน้ำนี่เนาะ calibrate ซะบับ นะฮะแค่นี้เองนะครับ อ้าวนะครับผมตอนนี้ก็ น้ำใกล้จะหมดแท้งแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามา รอถ้าน้ำหมดแท้งจริงเราก็เดี๋ยวมากดยืนยันนะครับผม นะฮะ แป๊บหนึ่งนะครับใกล้ จะหมดแล้วนะครับผมเดี๋ยวรอให้มันหมดแบบจริงๆเลยนะครับ นี่นะครับผมน้ำเอาให้หยุดจริงๆพอหยุดจริงๆปุ๊บเราก็เข้ามากด คำว่า ยืนยันเลยนะครับ เสร็จแล้วครับผมในการ calibrate โฟวาล์วนะครับผมนะฮะเดี๋ยวเราก็ ทำการ calibrate ปั๊มน้ำต่อเลยนะครับผมเดี๋ยวสอนวิธีการ calibrate ปั๊มน้ำเราก็จะตั้งค่า เราจะใส่น้ำเข้าไปอีก10 ลิตรนะครับแล้วก็จะกด calibrate ปั๊มน้ำนะครับผม อ้าวเสร็จแล้วก็ตะกี้นี้ calibrate โฟวาล์วไปแล้วนะครับคราวนี้เราก็จะมา calibrate ปั๊มน้ำนะครับผม calibrate ปั๊มน้ำก็ไม่ได้มีอะไรยากนะครับผมก็เข้าไปที่ calibrate ปั๊มน้ำนะครับขั้นแรกก็ใส่น้ำเข้าไปก่อนครับ10 ลิตรนะครับ นะฮะไม่ต้องใส่เต็มนะครับ calibrate ปั๊มน้ำนะครับผม จะใส่8 ลิตรอะไรก็ได้ครับขอแต่ให้มันมีน้ำในนี้นะครับไม่ต้องใส่ถึง10 ลิตรก็ได้นะครับลองใส่ไปสัก5 ลิตรก็ได้อ่ะ5 ลิตร นะครับผมปึ๊บพอ โอเคครับนะฮะ อ้าวอย่าลืมกดไล่อากาศนะครับ เข้าไปที่ calibrate ปั๊มน้ำ แค่นี้เองนะครับผม เดี๋ยวเขาทำงานของเขาเองครับผมนะฮะแล้วก็ปล่อยให้เขาทำงานจนเขาก็จะเร่งแล้วก็ จะลด ความเร็วของ แรงดันปั๊มของเขาเองนะครับผมนะฮะ ก็รอจนกว่า น้ำจะหมดแท้งเหมือนเดิมแล้วก็ค่อยกดยืนยันนะครับอันนี้ไม่ใช่ว่าไม่เหมือน calibrate โฟวาล์วนะครับให้เรากดยืนยันก่อนครั้งหนึ่งมันถึงจะเริ่มทำงานนะครับอันนี้เรากด calibrate ปั๊มน้ำมันก็เริ่มสอบเทียบของมันเลยนะครับผมพอเสร็จถึงจะมากดคำว่ายืนยันนะครับรอแป๊บเดียวนะครับตอนนี้ปั๊มก็จะ เร่งเบาเร่งเบาของเขานะครับผมนะฮะก็รอจนกว่า น้ำจะหมดแท้งเหมือนเดิมนะครับผม เราก็เฝ้าดูไปนะครับ ออกไปนะจ๊ะจนกว่าน้ำจะหมดแท้ง แล้วก็มาดูนะครับตัวนี้ก็จะเป็นหัว ที่เขาแต่งมาแล้วนะครับผมเป็นหัว ทรงกลวยนะครับผมนะครับทำให้น้ำออกมาทรงพุ่มนะครับถ้าใครอยากจะแต่งเป็นหัวปรับแรงดงแรงดันเวลาเปลี่ยนหัวทุกครั้งก็จะต้องมา calibrate แบบนี้นะครับผมนะฮะเดี๋ยวก็รอจนกว่าน้ำจะหมดแท้งนะครับผมนะฮะ เอารอไปเนาะเฝ้าดูไปดูซิว่าน้ำมัน ออกหมดหรือยังลูกออกหมดยังยังโอเคยังใช่ไหมยังนั่งเฝ้าไปนะ เฝ้าไปก่อนดูดิ หมดยัง โอเค น้ำหมดแท้งยังลูก ยัง โอเคเอาดูไปนะครับเดี๋ยวก็หมดแล้วครับผม อันนี้เอาไว้สำหรับเวลาเอ๊ะทำไมบินไปแล้วเปิด วอลลุ่มน้ำ ปั๊มน้ำไม่ทำงานนะครับผมมา calibrate ปั๊มน้ำนะครับไม่ได้เกี่ยวกับโฟวาล์วนั้นเอาไว้สอบเทียบตอนค่าน้ำมันผิดเพี้ยนนะครับผมก็มีการหลอกขึ้นไปอีกนะครับเหมือนกับว่าโฟวาล์ว ก็ไม่ได้พังนะครับสำหรับ เราใส่น้ำไป15ลิตรแต่โฟวาล์วแจ้งมาว่าเราใช้น้ำไป20ลิตรนะครับ ก็มีการหลอกโฟวาล์วก็คือเราจะ ใส่น้ำไป10ลิตรแล้วแจ้งมันไป12ลิตรนะครับผมแล้วก็กดยืนยันนะครับการทำการ calibrate มันนะครับว่าให้ค่ามันใกล้เคียงที่สุดนะครับผมนะฮะตอนนี้ก็ หมดยัง รอจนกว่าปั๊มจะสงบนิ่งเลยนะครับผมนะฮะใจเย็นๆนะครับตอนนี้ยังมีการกระเพื่อมของปั๊มอยู่นะครับผมนะฮะเดี๋ยวมันก็จะหยุดของมันเองนะครับ รอสักครู่ นะฮะ จนกว่าไม่มีแรงดันในแท้งน้ำนะครับมันก็จะหยุดของมันเองนะครับ นะฮะ โอเคนะครับผมเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเราก็มากด ยืนยัน โอเคครับแค่นี้ก็เสร็จสิ้นนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมีแถม calibrate รีโมทให้ด้วยนะครับถ้ารีโมทฟ้องให้ทำการสอบเทียบรีโมทใหม่นะครับผมค่ารีโมทใหม่นะครับ หรือว่า ฟังก์ชันไหนไม่ทำงานนะครับผมสตาร์ท ติดยากนะครับผมต้องมา calibrate รีโมทนะครับผมเดี๋ยวมาเริ่ม calibrate รีโมทนะครับ อ้าวนะครับผมนี่ก็จะมาสอน calibrate รีโมทนะครับผมถ้ามันขึ้นสีแดงๆแถบบนที่หน้าจอฟ้องให้เราทำการ calibrate รีโมทหรือว่าสตาร์ทเครื่องติดยากหรือว่า ปุ่มบางปุ่มมัน ทำงาน ผิดปกตินะครับผมเครื่องก็จะฟ้องให้เรา calibrate รีโมทนะครับผมเข้ามานะครับ ที่ ตั้งค่าโดรนเหมือนเดิมนะครับตั้งค่าโดรนนะครับ บรรทัด บนๆเลยนะครับผม รีโมทเนาะเขียนว่ารีโมทนะครับเข้าไปคำว่ารีโมท calibrate รีโมทจะอยู่ด้านบนสุดนะครับผมนะฮะ โอเคนะครับแล้วก็กดยืนยัน โอเคนะครับให้นักบินนะครับผมหมุนจอยนะครับไปให้สุดทุกค่าของมันนะครับผมนะฮะค่อยๆทำนะครับผมทำทีละมือก็ได้นะครับ นะฮะหมุนเป็นวงกลมนะฮะ หมุนเป็นวงกลมนะครับผมจะซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับดันให้สุดเลยนะครับผมนะฮะ เปิดปิด ทุก channel ของมันนะครับผมนะฮะ volume เหมือนกันนะครับผมทั้งซ้ายทั้งขวานะครับเสร็จสิ้นแล้วก็มากด ยืนยันนะครับผมค่ารีโมทของคุณนะครับเห็นไหมครับ นะฮะ มาดูที่นี่นะครับขึ้นสุด ลงสุดแล้วนะครับผมนะฮะค่าที่ได้สอบเทียบแล้วค่าจะอยู่ตรงกลางนะครับผมนะฮะ channel นะครับผมเปลี่ยนก็จะอยู่นี่นะครับ โอเคไหมครับผมอันนี้ก็คือ calibrate รีโมทสำเร็จแล้วนะครับผมพอ calibrate รีโมทสำเร็จแล้วนักบินก็เดินไปถอดแบตเตอรี่ครับนะฮะ ถอดแบตเตอรี่ นะครับผม แล้วก็ เสียบแบตเตอรี่ใหม่ แค่นี้นะครับผมนะฮะ ก็ทำการ calibrate รีโมทสำเร็จแล้วนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวติดตามชมคลิปต่อไปนะครับผมก็จะเป็นการ สอน เขียนแผนที่ นะครับผมในเมนูต่างๆนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ